น้องอุ๋งอิ๋งทำไมเธอถึงเป็นคนแบบนี้ได้ เออ วันนี้เข้าไปดู Facebook ของน้องอุ๋งอิ๋ง โอ้โห เจอสิ่งที่มันทำให้ลุงอดไม่ได้เลยต้องมาเล่าอะนะ ขึ้นหัวข้อไว้ว่า น้องอิ๋งทำไมเธอช่างเป็นคนแบบนี้ได้ สุดยอด สุดยอด ตามไปดู เป็นคนแบบไหน <laughs> ไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีลาน้อย <laughs> พรุ่งนี้ได้เห็นมาลัย <laughs> ก็เข้าไปดู Facebook น้องอิ๋งนะวันนี้ไล่ไปไล่มาก็ได้ข้อคิดว่าโอ้ยน้องเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็ไม่คิดว่าใครเป็นคู่แข่ง คิดว่าทุกคนเป็นเพื่อนร่วมโลก เป็นคนที่จะไปด้วยกันดังปังไปด้วยกัน อะไรที่ที่ลุงถึงได้พูดแบบนี้ อย่างแรกที่เห็นก็คือน้องโพสต์ถึงน้องอายวงนกเสียงวิหกเขียนว่าเอ็นดูน้องค่ะ ดูที่แชร์โพสต์ แชร์โพสต์ของอ่าน้องอายอะที่ร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮานของของน้องอิงนะครับ แชร์โพสต์เพื่อที่จะให้อีกฝั่งหนึ่งอะได้ดังขึ้นมาได้เป็นที่รู้จักใน Facebook ของตัวเอง สุดยอดตบมือ น้องเป็นคนมีน้ำใจมาก เป็นคนที่ไม่เขาเรียกไม่เห็นแก่ตัวเลยนะครับ อันนี้แรกแล้วนะ ยังมีดูลึกเข้าไปนั้นอีก โอ้โห แชร์โพสต์ของพี่ไมค์วรัญญานะครับ ที่ออกเพลงมา โอ้โห สุดยอดมากเลยนะ พี่ไมค์แสดงว่ารู้จักกันนะครับ วรัญญาไม่รู้อยู่วงไหนอยู่ยังไง แต่รู้ว่าอาหาน้องเป็นคนมีน้ำใจมาก ไม่ดังคนเดียว เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนอื่นดังด้วย ทำไมเธอช่างเป็นคนแบบนี้เฮ้ยองอิง <laughs> เป็นแบบนี้คนกันรักกันทั้งประเทศนะสิ <laughs> ใครรักเหมือนลุงเม้นมาหน่อยดิ แม่เธอช่างเป็นคนแบบนี้จริงๆเลย แล้วก็เมื่อวานที่ไปอัดรายการก่อนบ่ายนะครับ ก็ไปเจอเต้าหยองก็โพสต์คู่กับเต้าหยอง วันนี้เจอพี่เต้าหยองตัวจริงแล้วครับ เห็นไหม ก็เท่ากับแชร์ให้เต้าหยองเข้ามาอยู่ในกลุ่ม เอฟ ซี ของสาวน้อยของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็คือไม่ปิดกั้นดาราคนอื่นหรือนักร้องหมอลำคนอื่นเลย ทั้งที่ตัวเองดังมากนะ ถ้าเป็นวงการนักร้องที่ที่ดังอินดี้อะไรก็จะไม่ค่อยแชร์โพสต์ที่คนที่จะมาเป็นคู่แข่งของตัวเองมากนัก แต่นี่น้องไม่มีเลยนะทำไมถึงเป็นแบบนี้เฮ้ยอุ๋งอิ๋งบอกลุงหน่อยดิ เอ้ยจะทำให้คนรักหัวปักหัวปั๊มไปถึงไหนไปถึงไหน นะแล้วเข้าไปดูอีกก็เจออีก อันนี้รู้สึกประทับใจนะ น้องเขียนได้กินใจมากเลย อยากให้ครอบครัวสบาย กะอดทนเอาอิง โอ้โหโอ้โหเด็กอายุสิบเจ็ด นะมีความอดทนอยากทำเพื่อครอบครัวมีความคิดความอ่านขนาดนี้ มันสุดยอดมากปรบมือที เยี่ยมนะ ลุงทำ ช่องไม่ผิดคนทำให้ เขาเรียกทำช่อง YouTube ไม่ผิดคนจริงๆน้องเป็นคนดีน้องเป็นคนมีน้ำใจน้องเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น้องเป็นคนไม่ปิดกั้นนะ แบ่งปันให้คนอื่นเสมอ เจ๋งมาก เจ๋งจริงเจ๋งจริงงานเนี้ยเจ๋งจริงนะครับประทับใจเลยต้องออกมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะใครเห็นเม้นก็ใครเห็นด้วยก็เม้นมาถูกใจก็เม้นมาไม่ถูกใจก็ด่ามาเลย <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด มีอีกยังไม่หมดนะครับ ดูย้อนกลับอีกเห็นโอ้ เอารูปบ้านขึ้นมาก็บอกคิดฮอดแท้นอ เห็นไหมน้องเนี่ย มีวิธีสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง พัฒนาตัวเอง พอหมดกำลังใจเห็นบ้านโอ้อายุสิบเจ็ดคงคิดในใจนะ โอ้บ้านหลังละสามล้าน ยังต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะนะ คิดฮอดแท้นอคิดฮอดบ้าน เด็กอายุสิบเจ็ดสร้างบ้านสิบสาม สามล้านนี่มัน โอ้โหไม่รู้จะขนาดไหนนะลุงเกิดมาตอนเนี้ย ห้าสิบเจ็ดปีบ้านยังไม่ถึงสามล้านเลย <laughs> โอ้ปลูกบ้านล้านกว่าบาทผ่อนไปสามสิบปีอ่ะน้องปลูกบ้านสามล้านสามเดือนหมดอ่ะโอ้โห สุดยอดทำไมเป็นคนแบบนี้อุ๋งอิ๋ง <laughs> เล่าให้ฟังหน่อยบอกด้วย <laughs> แม่เป็นคนแบบนี้ไปได้เนาะแม่ เอฟ ซี จะไปไหนอ่ะเนี่ยคนตามเป็น หลายแสนแล้วใน Facebook นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกประทับใจคือ น้องขอโทษ เอฟ ซี ที่ทำตัวไม่ดีเรื่อง การกิน สิ่งที่ทำให้เสียงไม่ดีอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่ เอฟ ซี ก็เตือน ทีมงานรถตู้ก็เตือน น้องยังไม่ปฏิบัติตามอันนั้นนะแล้วสุดท้ายน้องก็ปรับตัวปัจจุบันเป็นไง ไม่มีเลยน้ำอัดลมไม่เห็นเลยกินแต่ผลไม้เห็นไหมกินแต่ของมีประโยชน์ใช่ไหมสังเกตได้น้องกินนะเป็นผลไม้ทั้งนั้นเลย นี่แหละ ยอมรับฟังความเห็นคนอื่นยอมรับคำแนะนำคนอื่น ซุปตาดังถ้าฟังแบบนี้มันจะดังปังปังไปหน้า เห็นด้วยเม้นมา <laughs> สุดยอดสุดยอดนะเป็นสิ่งที่อยากจะมาเล่าว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำไมเธอเป็นแบบนี้ นี่แหละเหตุที่มาที่ไปเพราะว่าน้องมีน้ำใจ มองเข้าไปหลายๆเรื่องน้องมีน้ำใจมากเลยเอ่อให้ทิป นักร้องให้ทิป แดนเซอร์ให้ทิป แบ่งแบ่งทิปให้กับ นักอาจารย์นักดนตรี นะแบ่งทิปให้กับ เขาเรียกอะไร คนที่มาช่วยเหลือตัวเองอะรอบข้างเยอะแยะมากมาย เป็นคนมีน้ำใจไม่ได้ สร้างบารมีสร้างบุญสร้างทานบารมีนะแม้กระทั่ง สัตว์ที่มาอยู่ใกล้เคียงก็เคยเห็นอยู่น้องให้ซื้อเมื่อสองสามวันนี้ก็ซื้อลูกชิ้นให้ หมาน้อยตัวหนึ่งนะให้กินเนี่ย โอ้โหทำไมเป็นแบบนี้นะอุ๋งอิ๋ง ลุงรักจนไม่รู้จะยังไงแล้วดูมาหกเดือนกว่าแล้วเนี่ยจะเลิกดูได้เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ยิ่งทำคลิปยิ่งสนุกยิ่งดูยิ่งสนุกยิ่งติดตามยิ่งเห็นว่าน้องเป็นคนที่สุดยอด นะ อย่างนี้แหละลูกมันจะดังมันจะปังไปหน้าแล้วก็ทำให้พ่อโจอะ ทุ่มสุดตัวที่จะปั้นหนูนะทุ่มสุดตัวดูดิพ่อโจแตกลายธุรกิจไปสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วแต่ฤดูกาลหน้านี่มันแน่เลยพ่อโจจัดโชว์ อลังการให้น้องอุ๋งอิ๋งแบบ เด็ดเด็ดเนี่ยอยากจะตามไปดูจริงๆเลยบ้านแพงเนี่ย <laughs> แต่ยังหาใครสนับสนุนค่าเดินทางไม่ได้ <laughs> พูดเล่นนะยังไปไม่ได้ถ้าไปได้ก็จะไปนะครับปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบสามกันยาเนาะ ก็ ฝาก ช่องน้อยๆของลุงชื่อช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีหลาน้อยแล้วก็ กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ แล้วก็ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญผ่านมาทางนี้ก็มาคุยกับลุงนะครับบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟ ซี ลุงอ้วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านมาก็มาคุยกันคลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย